ที่ร้านแว่นตาคุณหนุ่มเพชรบูรณ์ เราเข้าใจถึงปัญหาสายตาของลูกค้าที่มีมากมายแตกต่างกันไป คุณจะได้รับการบริการด้วยอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ควบคุมด้วยระบบดิจิตอล3มิติ ทำให้ได้ค่าสายตาที่แม่นยำ รวดเร็วกว่าการวัดสายตาแบบเดิมๆ เรามีเลนส์ทดลองโปรเกรสซีฟมากมายหลายรุ่นให้คุณได้ทดลองก่อนตัดสินใจ แว่นทุกคู่ถูกฝนประกอบด้วยเครื่องอัตโนมัติจากประเทศฝรั่งเศส การันตีด้วยจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณจะมั่นใจได้เลยว่า ความเป็นมืออาชีพของเราจะทำให้คุณมีความสุขกับการสวมใส่แว่นตา คุ้มค่ากับเงินที่คุณได้จ่ายไป เพราะแว่นสายตาไม่ใช่แค่สินค้า แต่เป็นเรื่องของสุขภาพตา เราเชื่อว่าการมองเห็นที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆครับ